โว้ย แต้ว มาช่วยป้าทำผักสักหน่อยดูนี่ลูก ตลาดเขาสั่งมา
ค่ะป้า
จ้าป้า อ่า เดี๋ยวจะสอนวิธีทำผักเด้อลูก
จ้ะ
ปอล่ะ
ปออยู่หลังบ้าน
ไปเอาปอมาไปลูกไปจ้ะยายเฉียม
จ้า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 มาแล้วจ้า
เอากระด้งหลังมาอ่ะเอออ่ะมาแล้วอ่ะ ขี่ปอขี่ปอก่อนลำดับแรก ขี่ปอมาพักนี่เด้อจะสอนเด้อนี่เด้อ ขี่ปอเสร็จเองก็วาง เองก็จับต้นผักมา เองก็ลอกเอาแต่ใบเสียออกให้เหลือแต่ หัวสีขาวๆอย่างเงี้ยให้สะอาดทุกต้น ให้สะอาดทุกต้น
แบบนี้เหรอคะป้า
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ลูกใช่ใช่
ถูกไหมจ๊ะป้า
เสร็จแล้ว ก็วางให้เป็นระเบียบอย่างนี้เด้อนี่เด้อ แล้วก็ทำให้สะอาดชั่งกิโลให้ได้1 กิโลเป๊ะๆยายเฉียม
ไหนกิโลมีกิโลไหมนี่กิโลอยู่ไหน
4 โมงเด้อจะไปส่งของตลาดดู ให้เรียบร้อยเด้ออาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะไปหาผักมาเพิ่มก่อน
จ้าจ้าจ้า
ฉันว่ามันไม่พอดอก
เดี๋ยวจะสอนหลานทำเองเนาะ
เออเออโอเคโอเคโอ้ยฉันไปหาผักเพิ่มก่อนเด้อ
กิโลเรามีกิโลไหมกิโลอยู่ตรงไหน อ้าววางวางเรียงเรียงทำใหญ่มันชักช้าลีลาไม่ได้เซ็ตเร็วๆนี่
ทำไมคะยาย ยายมันยังไม่ได้ลอกเลย
วาง ไม่เป็นไรเอาไว้ข้างในนี่เอานี้ไว้ข้างนอกอันที่ลอกแล้วนี่ นี่ก็จับมาจับมาเลยลูก
อ๋อ เอางี้เหรอยาย
ได้เถอะ เออเอางี้แหละเออเป็นไร
ป้าจะไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าดอกส่งเขาอย่างนี้แหละ ยังไงจะได้กำไรเยอะๆเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
เอาต้นไม่ลอกอย่างเงี้ยนะ
เออมันได้นักๆนี่ไอ้ต้นเน่าต้นเน่านี่
นี่เหรอ ต้องถึงโลไหม
โลไม่ต้องถึงมากหรอกมันได้หลายมันมัดเขาไม่ได้ไปชั่งดูดอกเออ อันนี้ต้นดีๆน่ะโป๊ะข้างหน้ามัน
สดใสหอมสดใส
อันนี้8 ขีดพอต้องให้ถึงโลต้องถึง10 ขีดดอกเอาไปมาช่วงไหนได้มา มัดดีๆจับใส่จับใส่ โอ้ อันไหนหลอกอันไหนหลอกแค่เราเอาบางหน้าเฉยๆ ใครๆเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ
จริงเหรอป้าเป็นยาย
จริงจริงจริง
ถ้าป้าไม่เห็นป้าจะว่าไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ว่ามันไม่ได้เห็น ง่วงนอนเสร็จแล้วก็ง่วง
ยายหนูมีเพลงมาใหม่ยาย
เออเปิดให้ฟังดู
แกง่วงยายแกง่วง
จะได้หายง่วง
เดี๋ยวเขาจะมารับหอม
จัดไป
เดี๋ยวหนูหาก่อนแป๊บ
เออเร็วเร็วเร็วโอ้ปวดขาโอ้โอ้เพลงอะไรมึงนี่เลยคือมันแท้
เขาฮิตกันในเมืองป้า
โอ้โอ้
โอ้เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปไปอวดเพื่อน
โอ้โอ้โอ้
โยกแรงป้าโยกแรง จะได้หายง่วง
โอ้มือให้ยายเต้นเนาะยายแก่แล้วบอก โอ้ยมันแท้ๆ โอ้พอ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 เจ็บเอวพอพอ
หายง่วงยังหายง่วงยัง เออยายชิมเอ้ยเสร็จหรือยังเนาะ
เสร็จแล
พอดีลูกค้าแกโทร้มาบอกว่าจะมาเอาจากกิโลก่อนมีงานจะเอาไปทำแกงก่อน
ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว สุมหัวกันหลานๆอยู่นี่แหละ
ไหน
นั่งดู YouTube กันอยู่เนาะ
อ๋อ ไหนฉันขอดูด้วย
นี่
ไหนอันไหนกิโล
ให้มันทำเรียบร้อยนี่กิโลช่างดู
ไหนไหนอันไหนมัดไหนกิโล
นี่มัดนี่กิโลหนึ่งไปเลยไม่ต้องช่างหรอก
เออ โอ้ ไม่ต้องชั่งทำไมคือมันเบาๆแท้อะจะหน่อยเถอะนะอะ
บอกว่าอย่า ทำไมไม่เห็นเต็ม
อายทำไม8 ขีดล่ะฮะ
ฉันก็ว่าฉันใส่เต็มเหรอเด้เมื่อกี้นี่
ไหน มัน8 ขีดแต่แกไม่เต็มกิโลเด็กแกทำอย่างงี้ไม่ได้นะยายฉิมนะแกนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆแกโอ้แกเนี่ยอ่ะทำไม เอาให้เต็มกิโล ไหนฉันดูข้างในดู มันสะอาดไหม โอ้ยยายฉิมแกทำอย่างงี้ได้ยังไง
เหรอเนาะ
แกโอ้ยทำไมแกไม่ทำให้มันสะอาด
โอ้ ก็พากันลอกกับเด็กหน่อยมันก็พากันเต้นเนาะเฮ้ย
โอ้ยแค่นี้ปล่อยไม่ได้จริงๆเนาะยายฉิม แกต้องลองให้สะอาดบ้านนี่ฉันจะบอกแกใหม่เด้อแก มานี่ป้าจะบอกเด้อเราจะต้องทำให้สะอาดทุกต้น เราจะมาเอาแบบยัดใส่ในไม่ได้
ฟังป้าเขาลูกจ้า
เราจะต้องมีความ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วก็จริงใจต่อลูกค้าเข้าใจไหมลูกแต้ว
ค่ะ
อุ้ย พอเราหลอกกันนี้ได้ เอาให้ได้1 กิโลนะลูก1 กิโลเป๊ะ ถ้าเราหลอกกันนี้ได้ปุ๊บเราก็มัด แล้วเราก็มาชั่งให้ได้1 กิโล มาดูให้ได้1 กิโลนะลูก
เมื่อกี้ก็ว่ามันได้1 กิโลแล้วเนาะ
นี่ยังไม่เต็มใช่ไหมแล้วก็มาใส่ให้ได้1 กิโล1 กิโลหรือยัง
กิโลแล้ว
พอได้ 1 กิโลแล้วเราก็มามัดให้เรียบร้อย เราจะต้องมีความ ซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้าเพราะลูกค้าเขาได้ของเราไปแล้ว เขาก็จะได้มีความพึงพอใจและเขาก็จะได้ไปบอกต่อว่าสินค้าของเราดีเราก็จะได้มีลูกค้า ต่อไปเรื่อยๆ 1 กิโล โอเค นี่แหละ เราต้องทำแบบนี้
ค่ะ
แกเข้าใจไหมยายชิม
เอาหลังยายไปแต่สวนมันอย่างนี้เลยเนาะเมื่อกี้ยายก็ปวดหลังค่ะ ก็เลยรีบทำ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาเอาแล้ว โอเคต่อไปอย่าทำให้เห็นแบบนี้อีกเพราะว่ามันจะทำให้เราน่ะเสียลูกค้าเสียโอกาสเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่จังฉันมารับหอม
แป๊บนึงจ้าแป๊บนึงแป๊บนึงเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เร็วๆงานบ้านฉันเร่ง
โอ้เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
แขกเต็มบ้านหอมไม่พอใช่
จ้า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 
เร็วๆ
โอ้โอ้โอ้ฉันก็รีบจ้ะ
โอ้10 โมงแล้วยังมาฉันก็ว่าฉันมาเลทแล้วนะนี่ เอาจักโลเอาจักโล
ยายชิมใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง โลนึงก่อนเนาะ
โลนึงเดี๋ยวไปเอาตังค์กับบ้านเด้อฉันรีบฉันแม่ถือตังค์มา
จ้าจ้า จ้า ดูก่อนจ้ะ
นี่แกนี่ ไหนฉันดูพักหนึ่งนี่นะ ฉันเนี่ยเชื่อใจแกนะเพราะฉันมาซื้อของกับแกมานานเนาะ
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
ดีมากเลยพักแกนี่ตรงเวลาฉันด้วย เดี๋ยวที่มีงานนี่แหละเดี๋ยวจะมาสั่งพักบ้านแกนี่แหละ
โอ้ยแกบอกฉันล่วงหน้าเลยแล้วฉันจะเตรียมไม่คอยเลย
พักบ้านแกนี่ดีกว่าบ้านอื่นเลยนะแล้วฉันสั่งมาอะไรได้ตรงเวลามานะ
โอ้ย ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
เดี๋ยวไปเอาตังค์กับบ้านเด้อฉันลืมตังค์ไว้บ้านโอเคไปละ
จ้า จ้าจ้าอุ้ยขอบคุณมากมาก
งานตึงนี่นะ
โชคดีเด้
ไปเลยเด้อยายนัท
อจ้าจ้าโชคดี
จ้าเดี๋ยวมาเอาใหม่อีก
จ้า
ที่เหลือหนูเอาไปทิ้งนะป้า
หยุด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 ไม่ต้องเอาไปทิ้งป่าจะเอาไปใส่โคนต้นไม้ทำเป็นปุ๋ยไม่ต้องเอาไปทิ้ง
อ้าว ป้ามันยังดีอยู่เลยป้าลอกออกเยอะขนาดนี้มันจะได้กำไรเหรอเนี่ย
ใช่ อ๋อไอ้ส่วนที่เสียเราก็ต้องลอกออกอยู่แล้วไอ้ส่วนที่ได้ก็คือป้าน่ะปลูกเยอะปลูกเป็นไร่แล้วหักค่าใช้จ่ายออกไปเนี่ย ก็เหลือประมาณ20,000แต่ช่วงเนี้ยต้นหอมมันกำไรดีมันโลละ50-60 บาท ป้าไปขายตั้งแต่50,000ป้าได้กำไร30,000หักค่าใช้จ่ายออก20,000เดี๋ยวป้าพาไปดู
ไป
ขั้นตอนในการปลูกหอมแบ่ง 1. เตรียมดินที่จะปลูกโดยการไถให้ดิน เป็นเนื้อละเอียด 2. นำหัวหอมไปตัดบริเวณลำต้นและรากออกให้เรียบร้อย 3. นำหัวหอมที่ตัดได้ไปปักลงในแปลงดิน 4. นำแกลบมาโรยบริเวณหน้าดิน การรดน้ำรดน้ำเวลาเช้าและเวลาเย็น เมื่อต้นหอมมีการแตกใบสีเขียว ให้เหลือเวลารดน้ำเพียงหนึ่งเวลาเท่านั้น คือเวลาเย็น ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว 30-32 วันสามารถเก็บเกี่ยวไปเพื่ออุปโภคบริโภคได้
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาว มีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำท่าทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง
หวนคืนมาซบ แผ่นดิน